คุยวันนี้พูดวันนี้เสร็จเมื่อวานยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างอันง่ายๆที่สุดเลยแล้วเดี๋ยวค่อยๆไปที่แบบ level advance ขึ้นเรื่อยๆเคยมีนิทานเรื่องหนึ่งนะคะนิทานเรื่องหนึ่งมาดามจำไม่ได้แล้วมันเป็นนิทานที่เล่าต่อๆกันมาเหมือนกับว่า เจ้านายนะคะก็เลี้ยงแมวไว้ที่โรงงานนะแล้วแมวก็ออกลูกนะทีนี้เนี่ยวันนี้เขาก็ถามลูกน้องว่าช่วยไปดูหน่อยแมวออกลูกกี่ตัวนะแมวออกลูกกี่ตัวเขาก็ไปดูเขากลับมาบอกว่าแมวออกลูกทั้งหมด6ตัวครับ นะ6ตัวเสร็จแล้วนายก็บอกเหรอเออดีเนาะแล้วตัวเมียกี่ตัวล่ะ ลูกน้องก็วิ่งไปดูอ๋อตัวเมีย3ตัวครับนะ อ๋อแล้วมีสีอะไรบ้างล่ะเขาก็วิ่งไปอีกไปดูอ๋อสีขาว4ตัวครับสีน้ำตาล2ตัวครับเข้าใจอะไรไหมคะเข้าใจไหม คนที่ จะก้าวหน้านะเขาจะต้องมีความคิดล่วงหน้าหรือเขาเรียกว่ามีความ think ahead นะคะหรือว่ามีความ thoughtful คืออะไร คือเราไปดูแล้วเนี่ย เราดูมาเลยทีเดียวแมวมันออกกี่ตัวเอ๊ะมีตัวผู้ตัวเมียกี่ตัวนะสีอะไรบ้างพอนายถามปุ๊บเราตอบได้เลยโดยที่ไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมาอันนี้เข้าใจเก็ตไหมคะ ยกตัวอย่างอีกตัวอย่างมันจะ advance ขึ้นเรื่อยๆนะ เหมือน MadameNazz เนี่ยทำแผนงานอะไรบางอย่างคุยกับทีมงานแล้วว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะต้องทำเรื่องออนไลน์กันแล้วนะเราจะต้องมีไลฟ์นะเราต้องมีทำนู่นทำนี่ทำนั่นถูกไหมเราคุยกับทีมงานแล้วพอถึงวันหนึ่งเราบอกว่าเฮ้ยเนี่ย วันนี้เดี๋ยวเรามาทำเรื่องของยิง ad ด้วยกันนะคะ เราต้องไปเรียนรู้กันนะทีมงานMadameNazzบอกว่าอ๋อมันทำแบบนั้นแบบนี้นะยิงอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเพราะศึกษาเอาไว้แล้วไลฟ์ต้องผ่านโปรแกรมนี้นะศึกษาไว้แล้วนะเข้าใจไหมคะ พูดวันนี้เสร็จเมื่อวาน คืออะไรคนที่คิดล่วงหน้ามองล่วงหน้าคาดการล่วงหน้านี่คือคนที่จะรวยเร็ว เขามองล่วงหน้าว่าอะไรจะมาทำอะไรถึงจะได้นี่แหละค่ะคือการที่คุยวันนี้เสร็จเมื่อวานยกตัวอย่างอีกเรื่องหนึ่งคนหลายคนที่ตามMadameNazzเนี่ย รู้ว่าMadameNazzเองก็เป็นลูกศิษย์นะคะของอาจารย์บัณฑิตเหมือนกันMadameNazzมีครูบาอาจารย์เยอะมากนะคะเพราะMadameNazzเป็นคนที่เรียนรู้ทั้งทางโลกและทางธรรมทางธรรมก็มีครูบาอาจารย์ทางโลกของทางธุรกิจก็มีครูบาอาจารย์ถ้าเป็นเรื่องออนไลน์MadameNazzยกให้อาจารย์บัณฑิตคือเป็นอาจารย์นะคะMadameNazzเนี่ยเคยไปพบอาจารย์เมื่อ4ปีที่แล้วแล้วแต่ตอนนั้นน่ะเรายังไม่พร้อมใจเรายังไม่พร้อมเพราะว่าเราเองมีงานที่ต้องทำในโลกออฟไลน์เยอะถูกไหม พอถึงวันหนึ่งที่MadameNazzเนี่ยจะไปเจออาจารย์อีกครั้งหนึ่ง พอMadameNazzไปเจออาจารย์แล้วอาจารย์ตรวจทุกสิ่งทุกอย่างของMadameNazzแล้วคือไม่มีคอมเมนต์เพราะว่าMadameNazzเตรียมตัวพร้อมแล้ว อาจารย์บัณฑิตบอกว่าพร้อมเลยไหมที่จะให้ความรู้คน 10 นาทีนี้พร้อมไลฟ์เลยไหม MadameNazz พร้อมค่ะ เข้าใจยังคะ MadameNazz เตรียมตัวมานานแล้ว เตรียมตัวไม่ใช่เสร็จเมื่อวานด้วยเตรียมตัวมานานแล้ว พร้อมแล้วที่จะให้ความรู้คน ที่ คู่กับอาจารย์บัณฑิตมันก็พร้อมเลย ไม่ได้มีการนัดอะไรกันล่วงหน้า ไม่ได้มีสคริปต์อะไรทั้งนั้น พร้อมนะวันนั้น แล้วอาจารย์ถามว่าพร้อมไหมที่จะให้ความรู้คนในเรื่องของ อสังหาริมทรัพย์ พร้อมสไลด์อะไรทุกอย่างMadameNazz ทำไว้ตั้งแต่นานมาแล้ว พร้อมและMadameNazz ถึงสอนได้ให้ความรู้ได้ get ไหมคะว่า คนถามเราวันนี้เราเสร็จตั้งแต่เมื่อวานแล้ว get ไหม